ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Katerngg กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้อย่างตามชื่อคลิป เนื่องจากว่าเราไม่เคยแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูเลย เราก็เลยมาทำคลิปแต่งหน้า everyday look ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกอย่างเลยนะคะ ไปกันเลย เริ่มเลย ไป ขอแปะก่อนนะ สภาพ มีอันเดียวด้วยอ่ะ โอเคงั้นก็เอาอันเดียวกันแล้วกันนะ มา แบบแรกขอทากันแดดก่อนนะ กันแดดตังใช้ของอเนซ่า ฟาดไปเลยจ้ะ ไม่ทาเยอะ อยู่ อยู่บ้าน อยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยเน้นทาเยอะมากเท่าไหร่ ช่วงเนี้ยคือแบบมีสิวด้วยอ่ะ อืม แล้วเติงก็จะทาเป็นตัวคอนซีลเลอร์เลยนะ คอนซีลเลอร์เติงจะใช้เป็นของ Hourglass นะ ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่า สี Beach เราจะทาแค่ใต้ตา ใต้ตาจ้า
ปุ๊บ ก็รอยสิว รอยกรงรอยกระอะไรเงี้ย
ประมาณ ประมาณนี้ เออ เนี่ยเราก็แท็บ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 
ทับไปจ้ะ ฝนตกบ่อยมาก คือใต้ตามันก็ไม่มีอะไรเยียวยาแหละ แต่ในเมื่อมันเป็นแบบ everyday look อะ เราก็จะไม่ค่อยแต่งอะไรมากนะ อืมเอาแค่นั้น ก็อย่างที่เติงบอกว่าสีที่เติงซื้อมา คือมันเข้มกว่าผิวเติงอะเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนช่วงเนี้ยหน้า
มาต่อกันที่แป้ง ก็คือจะใช้เป็นแป้งพรตัวนี้นะคะ เป็น translucent powder ด้วย เหมือนแค่เซตเซตหน้าเฉยๆอ่ะ อืม ก็เอาแค่นี้ไปกันแล้วกันเนาะ โอเค เสร็จแล้ว เขียนคิ้วนะคะ เติมก็จะใช้เป็นของตัวนิเดจาวูนะ เขียนง่ายมาก ลื่น แล้วก็เป็นหัวแบบหัวตัดอะทุกคน ก็เขียนแบบตามโค้งคิ้วเลยอะ ก็เราก็จะเขียนแค่ถมๆอะ แล้วก็ใช้แปรงด้านเนี้ย ที่เป็นสปูลี่บัตนะ ปัดปัดตรงหัวคิ้ว คือเราจะเว้นแบบหัวคิ้วไว้ อ่ะ ปรับโทรศัพท์เป็นกระจกแล้วตอนนี้ เราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งปัด สิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลยปัดคิ้วจ้า เตยจะใช้เป็นของเว้ยแต่มันรุ่น อันนี้มันน่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วแหละ เป็นของ โฟร์ ยู ทู อ่ะ
ดูนะ ปัด ฮะคิ้วก็จะดูแบบ ตั้งขึ้นมากมายเลยครับ ได้ละข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวขอไปเขียนก่อนนะเอ้ยอีกข้างหนึ่งขอไปปัดก่อนนะ อันนี้เขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอเคเราก็จะได้คิ้วแบบ ฟูฟู เสร็จแล้วคิ้วของเรา แล้วก็เราก็จะไปไหนดีนะ ตา เป็นของ อี ทู ดี นะ เป็นตัวนี้ คือเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลนะ แล้วแบบ ใช้ง่ายดีอะ โอเคเราก็จะใช้เป็นสีแรก
เรา เป็นคนเร็วๆ นิ้ว นิ้ว แล้วกระจกกระจกก็เป็นกระจกแบบโทรศัพท์ แล้วก็จะใช้เป็นสีที่จะไปใช้เป็นสีนี้ ติ๊กติ๊ก ลงทั่วเปลือกตา มองไม่เห็นด้วยอะทำไงดี ใช้นิ้วเลยนะ คนใช้นิ้ว
เราจะปัดขนตากัน ค่ะ ที่ดัดขนตานะคะ เติงก็จะใช้เป็นของ Gino McKay รุ่นนี้เลย แบบดีมากถูกและดี ถูกและดีจริงๆ
ตึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  สองข้าง
สวย อยู่ทั้งวันอะ แล้วก็ ชอบอีกอย่างมากๆเลยก็คือ ไม่ ไม่แพนด้า เห็นปะ ตุ้ม แล้วก็ปัดอีกข้างกันเลยค่ะ เขียนอายไลเนอร์กัน แต่ก็อาจจะเป็นอายไลเนอร์ที่เป็นแบบเป็นดินสออ่ะ อืม เราจะใช้เป็นของ เคสนะ รุ่น Fix Lash Gel Pencil ตัวนี้
แต่นิดเดียว ทำตาปรือไว้จ้ะ ก็ใช้เล็บ
โอเค เสร็จละ ตาของเรา ปัดแก้มนะคะ เราก็จะมีกันอยู่สองตัว ก็คือตัวแรกก็จะเป็นตัว ที ซี อี รุ่นนี้ มันจะเป็นสี Orange Sugar นะ สีมันจะออกสีแบบส้มๆหน่อย เราก็จะปัดปัดไปเลยจ้า วน
วนจ้ะใช้จริงอีแพนอีแพนแบบอีแพนมากไม่ไหว ปัดหน้าแก้ม ตึ๊บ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 
แล้วยังไม่จบ ใช้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นรุ่น นาออแกซัม วนๆไปจ้ะ
ปัดไป ปัดปัดไปปัดไปปัดไป
ตรงนี้ก็คือแดงไม่ไหวแล้วนะ ปัดจมูกด้วย ดูหนาวหนาว แล้วตรงนี้ก็คือแบบแดงไม่ไหวแล้วนะ จะเป็นตุดดิงละ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเราก็ทาลิป ตัวนี้เป็นของโอไมตินนะ เบอร์สี่ศูนย์
ตัวนี้เอามาทา มันจะเป็นสีแบบแดงๆหน่อยนิดนึง แดงๆก่ำๆ แท็บให้มันแบบเกินเกิน
แล้วก็ยังไม่จบจ้า อีกสีหนึ่งอืม Casting Water Tint นะ สีที่ใช้เป็นสี ศูนย์ห้า ด้านใน โอเค เสร็จแล้ว